สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบ เจ็ดนะคะทุกคนวันศุกร์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนเราไปดูวันที่สิบเจ็ดก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนค่ะ วันที่สิบเจ็ดนะคะใจให้เด่น เจ็ดและสองพี่น้องค่ะบนมานะคะสอง สอง หกล่างหนึ่ง สองพี่น้องเสียดายนะคะทุกคน ผิดไปแต้มเดียวเนาะพี่น้องมาสองหกนะคะให้สองเจ็ด เจ็ดสองพี่น้องค่ะ วันนี้สองมาสองเด้งนะคะคู่สองหนึ่งใจก็ไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องสองหก หกสองก็ไม่ได้จับให้นะคะสายวิ่งสายลูด ได้สองบนล่างนะคะทุกคนเรามาต่อนะคะวันที่สิบเก้าเนาะพี่น้องค่ะวันที่สิบเก้ามกราคมนะคะ วันนี้ใจก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกคู่นะคะสำหรับวันที่สิบเจ็ด เลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าหลุดเนาะพี่น้องใจห้อยให้ทุกวันเพราะอะไรนะคะเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถไปใช้กับหุ้นอื่นหวยอื่นได้ในแต่ละวันได้เลยเนาะค่ะทุกคน เรามาดูนะคะ วันที่สิบเก้ามกราจากสูตรการคำนวณใจคำนวณได้อยู่ที่สองและหกพี่น้อง มาตัวเดียวกันนะคะทุกคนค่ะแจ็คสิมาบมาพี่น้องค่ะก็คำนวณได้แบบนี้นะคะทุกคนเรามาดูคู่ความน่าจะเป็นกันนะคะว่าทุกท่านจะชอบไหมนะคะพี่น้อง มักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านนะคะ สถิติก็ย่อมมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะทุกคนเรามาดูนะคะทุกคนค่ะ เจขออนุญาตเปลี่ยนหมึกปากกานะคะทุกคนปากกาหมึกจะหมดนะคะทุกคนสองนะคะทุกคนสองศูนย์ สองห้า สองหก หกนะคะทุกคนค่ะหกหนึ่ง หกหก หกศูนย์นะคะทุกคนค่ะประมาณนี้นะคะพี่น้อง มักบ่ค่ะทุกคนมีคู่ไหนที่ชอบไหมวันนี้ใจขออนุญาตชอบหกศูนย์ ศูนย์หกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องกันแล้วแต่มักเด้อค่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะ พี่น้องคะเรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันใจจะห้อยให้ทุกวันนะคะ เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ ทุกคนอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะ ทุกคนคะเลขเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ เลขหกและเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบนะคะ ทุกคน เอาไปใช้ได้เลยในแต่ละวันนะคะ ทุกคนคะค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะทุกคนชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ